เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไป ท่านผู้จัดการมูลนิธิสยามกัมมาจล ท่านผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ ท่านหัวหน้าโครงการเสริมสร้างศักยภาพการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา พื้นที่อีสานตอนบน พื้นที่อีสานตอนล่าง ครูใหญ่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ผู้บริหารโรงเรียนในโครงการส่งเสริมการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ศึกษานิเทศ คณะทำงานขับเคลื่อน ทุกท่านและวิทยากรพิเศษ ดร.เจือจันทร์นะครับ ผมในนามของมหาวิทยาลัยมหาสารคามรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้สำนัก ศึกษาทั่วไปได้เป็นเจ้าภาพร่วม ในการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็มีความภูมิใจที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการปลูกฝัง อุปนิสัยและจิตสำนึก แห่งความพอเพียงให้เกิดกับนักเรียน ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อที่จะเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติสืบต่อไป มหาวิทยาลัยมหาสารคามมีปรัชญาว่า เราจะต้องเป็น ผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อมหาชน ซึ่ง คำกล่าวนี้ก็เป็นคำกล่าวที่ดีและก็ยังความภาคภูมิใจให้กับทุกๆคนในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แต่ว่าการที่ทำให้ปรัชญาของมหาวิทยาลัยนั้นประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่เหลือเกิน มันเป็นภาระหน้าที่สำคัญที่คนในรุ่นปัจจุบันและรุ่นต่อๆไปจะต้อง พยายามแบกรับภาระนี้แล้วก็ทำให้เกิด ผลสำเร็จให้ได้ที่สำคัญก็คือว่า วันนี้ เราได้มี กัลยาณมิตรสำคัญจาก 54 โรงเรียน แล้วก็มี ท่านผู้บริหารและคณะครู มากกว่า 300 คนในวันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้อาจจะถึง 500 คน ก็นับว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ภาคอีสานของเรานั้น น่าจะเป็นต้นแบบในเรื่องเหล่านี้ได้ดี ผมได้ปรารภไว้กับท่าน ผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไปและผู้จัดการ มูลนิธิสยามกัมมาจล ว่า ถ้าหากเรามีกัลยาณมิตรดีขนาดนี้นี่ ในอนาคตเราน่าอาจจะต้องสร้างหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อรองรับบรรดาลูกศิษย์ของเราซึ่งพวกท่านได้ปลูกฝังหรือบ่มเพาะมาตั้งแต่ แบบเบาะ จนกระทั่งถึงอายุ 18 แล้วส่งต่อเข้ามาสู่มหาวิทยาลัย แต่ว่าหลักสูตรนี้คงจะเป็นหลักสูตรที่ไม่ได้มุ่งพัฒนาบัณฑิตเพื่อไปสู่โลกของการแข่งขัน ในสังคมที่วุ่นวายในปัจจุบันแต่ว่าเราจะต้องผลิตบัณฑิตที่มีความพอเพียง แล้วหมุนกลับไปสู่สังคมพื้นฐานของเขาก็คือสังคมในชนบท ด้วยเหตุผลก็คือเรามี54โรงเรียนเพราะฉะนั้นในแต่ละโรงเรียนก็ต้องมีผลผลิตของตัวนักเรียนออกมา อย่างต่อเนื่องแล้วเราไม่ต้องการผลิตบัณฑิตจำนวนมากมาย เราอาจจะผลิตบัณฑิตแค่รุ่นละ30คนแต่ว่า30คนนี้คือเพชรเม็ดงามของ การที่จะรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แล้วหันกลับไป เป็นตัว ขับเคลื่อนในระดับรากหญ้าในชุมชนและท้องถิ่นกับพวกเขา เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ผมก็ ขอความกรุณาท่านผู้บริหารและก็ คณะครูนะครับจากทั้ง54โรงเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องที่มาในหน้าที่นี้หรือบางท่านอาจจะไม่ได้มาแต่เมื่อรับทราบข่าวนี้ ถ้าหากเรามีโอกาสจะได้มีโอกาสได้พบปะแลกเปลี่ยนกันต่อไป ในการที่จะแสวงหาแนวทางการที่จะพัฒนาหลักสูตรในระดับปริญญาตรีที่จะเติมเต็มให้เด็กเหล่านี้เป็นคนที่รู้เท่าทันคนในทุกๆเรื่อง แล้วสามารถนำความรู้นั้นกลับไปใช้ชีวิตเขาได้ ท่ามกลางกระแสของการเปลี่ยนแปลงที่ผันผวนอยู่ตลอดเวลาแต่เขาอยู่โดยหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในความเป็นพอเพียงนั้นคงไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะต้องอยู่แบบ ไม่ทำอะไรเลยไม่ต้องกินไม่ต้องอยู่ไม่ต้องแข่งขันไม่ต้องมีเศรษฐกิจคงไม่ใช่ปรัชญาเหล่านั้นแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำให้พวกเขานั้นรู้แจ้งแล้วก็สามารถปฏิบัติเป็นต้นแบบได้ซึ่งผมถือว่า ในเวลานี้เราต้องยอมรับว่าการจัดการศึกษาในระดับใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานจนถึงระดับอุดมศึกษา มีความล้มเหลวในเชิงของการจัดการอย่างสิ้นเชิง เพียงแต่ว่า ผมก็เชื่อมั่นว่า54โรงเรียนและ320คนในห้องนี้ ได้มุ่งมั่นแล้วก็ฝ่าฟันที่อยากจะเอาชนะไอ้ความล้มเหลวเหล่านั้นถึงแม้ว่าเราจะเป็นเสียงส่วนน้อยแต่ว่าการที่เสียงส่วนน้อยจะทำให้มันประสบความสำเร็จได้มันต้องอาศัยความ มุ่งมั่นและความยากลำบากในการที่จะพิสูจน์ตนเอง ผมก็ขอให้กำลังใจคณะท่านผู้บริหารแล้วก็คณะครูทุกท่านที่ ได้รับเสียงสะท้อนว่าพวกท่านเก่งหมดทุกอย่างเสียอย่างเดียวไม่สบายเหมือนคนอื่นเขาเพราะท่านทำงานหนักกว่าคนอื่นเขานั่นเองผมเข้าใจและผมรับทราบ เพราะนั้นผมคิดว่าท่านอย่าเพิ่งท้อแท้เพราะว่าถ้าเราท้อแท้แล้ว ประเทศไทยหรือสังคมไทยก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาสู้กับปัจจัยภายนอกที่ถาโถมเข้ามาได้เพราะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่มหาวิทยาลัยมีความปรารถนาอยากทำและผมเองก็มีความปรารถนาอยากทำนั่นก็คืออยากจะให้เด็กนั้นเป็นศูนย์กลางของการถูกการพัฒนาอย่างแท้จริงแต่ว่า บนท่ามกลางกระแสของสังคม ที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องยากของการแก้ไขแต่ว่าเราคงไม่ท้อแท้ที่เราจะต้องแก้ไขต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามในปี 2554 ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยก็ได้ ร่วมมือกับสกวนะครับเพื่อ การพัฒนาท้องถิ่นโดยตั้งเครือข่ายการพัฒนาการเรียนรู้เชิงพื้นที่ขึ้นมาโดยมีความมุ่งหวังที่จะ ระดมสรรพกำลังและก็ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่มีอยู่รวมทั้ง มูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับที่จะทำหน้าที่ในการที่จะพัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสู่สถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ทางมูลนิธิได้เลือกมหาวิทยาลัยนั้นเป็นพันธมิตรในระดับอุดมศึกษา แต่ผมก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทั้งท่านผู้บริหาร คณะครูครูแกนนำและโรงเรียนและก็มหาวิทยาลัยที่จะหนุนเสริมกันให้ประสบความสำเร็จไปได้ ในโอกาสนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนขอขอบคุณ มูลนิธิสยามกัมมาจลขอขอบคุณวิทยากรพิเศษทุกท่านที่ได้ให้ความกรุณาต่อกิจกรรมคราวนี้และหวังว่าการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราได้มุ่งหวังไว้และถ้าหากมีสิ่งใด นะครับที่ทุกๆท่านจะมีข้อเสนอแนะและแนะนำโปรด ให้คำแนะนำกับท่านผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไปและผมกับท่านผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไปและคณะอาจจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนต้นแบบเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อไปในอนาคตเพื่อที่จะทำเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมต่อไปเพื่อที่จะทำให้ คนในสังคมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นได้รับการยอมรับจากสังคมภายนอกอย่างแท้จริงนะครับบัดนี้คงได้เวลาสมควรขออนุญาตเปิด การ ประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ